วิธีการต่อไปนี้เป็นวิธีการที่ตรวจการรั่วของตู้แอร์ ซึ่งในรถยนต์ส่วนมากแล้ว ก่อนที่เราจะถอด เราจะทำการตรวจดูว่าตู้แอร์นั้นรั่วจริงหรือไม่ โดยการถอด ชิ้นส่วนหรือท่อที่ติดอยู่กับวาล์วตัวนี้ ซึ่งโดยมากแล้วจะติดตั้งไว้ที่ ฝากระโปรงรถยนต์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการตรวจนั้น ตรวจอย่างไร แล้วเราก็มาทำการถอด ท่อใหญ่ท่อเล็ก ท่อใหญ่คือท่อแรงด้าน low ท่อเล็กคือด้าน high โดยมีน็อต เบอร์ 10นั้น ขันอยู่ ให้เราถอดออก แล้วเราก็ดึงท่อนี้ออกมา ท่อนี้ ดึงออกมา พอเราดึงท่อนี้ออกมาแล้ว ท่อนี้ ดึงออกมาแล้ว เราก็ใส่อุปกรณ์ชิ้นนี้เข้าไป ตำแหน่งท่อนี่เป็นท่อใหญ่ นี่เป็นท่อเล็ก ก็ใส่เข้าไป พอเราใส่ท่อชุดทดสอบเข้าไปแล้ว นี่เราใส่เข้าไปแล้ว เราก็ท่อที่แดงขันเข้าไป ขันเข้าไป ขันเข้าไปให้แน่น แบบนี้ แล้วเราก็ทำการอัดลมเข้าไป ให้ถึงประมาณ 300 PSI ตอนนี้เห็นขึ้นถึง 250 แล้ว พอขึ้นถึง 300 เราก็ปิดเครื่องปั๊มลม แล้วรอดูจังหวะการเคลื่อนตัวของเข็ม ถ้าเข็มตัวนี้ ชี้ไปด้านซ้าย หลังจากเราปิดปั๊มลม แปลว่า ตู้แอร์นั้นรั่ว ถ้าเข็มตัวนี้ไม่ขยับเคลื่อนคืออยู่ที่เดิม แสดงว่า ตู้แอร์นั้นไม่รั่ว เดี๋ยวเราไปปิดปั๊มลมแล้วรอดู ตอนนี้เราหยุดสูบลมไปที่ตำแหน่ง 290 อีก 10 นาทีผ่านไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเข็มนั้นจะอยู่ลักษณะใด ผ่านไปแล้ว 10 นาที ปรากฏว่าเข็มด้านไฮหรือว่าสีแดงนั้นตกลงมาอย่างเห็นชัด นั่นแปลว่าตู้แอร์นั้นมีการรั่วเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำการรื้อตู้แอร์